ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์ดร.yasothara ศิริภาประภากรอีกแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ก็มาจากการสวดมนต์นะคะทำวัดเย็นนะคะที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ แล้วก็วันนี้ก็ได้ทำสมาธินะคะเกือบชั่วโมง แล้วก็ได้เดินพระทักษิณนะคะ สวดอธิษฐานจิตนะคะต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ในการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็คาถาคุณแม่บุญเรือง โตบุญเติมก็คือพระฉิมพลีนั่นเองนะคะ และท่านี้นะคะอาจารย์ได้ มีญาติธรรมนะคะมีความเจ็บป่วยนะมีความเจ็บป่วย เมื่ออาทิตย์ก่อนเขารู้สึกว่าจิตใจเขาร้อนรุ่มมากนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็เดินทางมาหาอาจารย์ที่พักนะคะแล้วก็มาเล่าอาการให้ฟังอาจารย์ว่าเครียดหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้เครียดอะไร ถ้าว่าอากาศร้อนก็คงไม่ใช่แต่มันรู้สึกนะมันรู้สึกจิตตกตั้งแต่เช้ามืดตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหายใจไม่เต็มปอดเลยแล้วก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยง่ายนะคะไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าใจของตนเองเนี่ยนะคะได้ตกขนาดนี้นะคะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใครมาพูดมาอะไรเนี่ยรู้สึกใจตัวเองนะรู้สึกมันวูบวาบมันไม่สบายใจ อาจารย์ก็เลยว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ เอาน้ำมนต์ของคุณแม่ดื่มเดี๋ยวนี้เลยเอาไป2ขวดที่อาจารย์yasotharaเนี่ยได้ตั้งน้ำนะคะอธิษฐานจิตทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็ได้สวดคาถาพระฉิมพลีเนี่ยนะคะวันละ108จบนะคะในทุกๆวันนะอาจารย์ก็จะอธิษฐานจิตต่อคุณแม่ในทุก เช้าทุกค่ำนะคะก่อนทำบุญให้ทานการกุศลต่างๆก็ให้เขาได้ว่าตามหลังจากที่เขาได้ดื่มแล้วก็บอกว่าไปถึงที่ห้องนี้ให้เอาไปรดในที่หลับที่นอนของตนเองนะแล้วก็อย่าลืม อาบด้วยก่อนเข้านอนนะแล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ให้เหลือไว้นิดหนึ่งก็เอาไว้สำหรับ ผสมน้ำดื่มน้ำอาบอีกนะก็จะดีขึ้นว่าอย่างนั้นแล้วอาจารย์ก็ลองดูนะคะแล้วก็ยังไม่กล้าพูดนะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะตอนนี้ก็เขาก็เอาไปทำตามเขาก็ดื่มให้อาจารย์เห็นถึงที่พักของอาจารย์เลยหลังจากนั้นก็คุยปกติก็เขารู้สึกดีก็รู้สึกเฟรชขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็บอกขอลาไปนอนก่อนแล้วตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมาเล่าอาการให้ฟังเขาบอกว่าตั้งแต่ดื่มน้ำคุณแม่เนี่ยตั้งแต่อยู่ที่พักของอาจารย์แล้วแล้วก็นั่งคุยกันประมาณ30นาทีแล้วถึงมาเนี่ยรู้สึกอาการดีขึ้นและตัวเบา รู้สึกว่าตัวเบาหายใจโล่งแล้วพอเวลามานอนตอนกลางคืนเนี่ยก็นอนหลับสนิทไม่หงุดหงิดไม่อะไรตื่นมาตอนเช้าก็ดื่มอาบก็ปกติมันก็ เขาบอกว่า เขารู้สึกอารมณ์ดีตั้งแต่ ครั้งที่ดื่มแล้วอย่างนั้น นะฮะทีนี้ก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้สวดคาถาคุณแม่บุญเรือนเนี่ย108 จบ และอาจารย์ก็ได้ให้พระผงนะคะพระผงพุทโธน้อย รุ่น สร้างปี 2511 ไป 1 องค์นะคะเอาให้เขาเอาไปเลี่ยมแล้วก็แขวนคอและอธิษฐานจิตนะคะ สวดมนต์ภาวนาทุกวันเขาก็ไปทำบุญที่วัดทุกวันนะคะไปตักบาตรทุกวันอย่างเงี้ยก็เขาบอกว่ามันดีขึ้นแล้วมันโล่งมันโปร่งจิตใจเขาแจ่มใสและเบิกบานขึ้นนะคะอาจารย์ก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่าเอ๊ะจะถูกไสยศาสตร์หรือถูกลมเพลมพัดหรือไม่อย่างไรอย่างเนี้ยนะคะถึงอาการเหล่านี้ถึงได้หายไปในข้ามวันนะคะดังนั้นก็สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่สามารถที่จะประมาทได้นะเพราะว่าได้ถูกการวินิจฉัยจากหมอแล้วก็บอกความเครียดก็ไม่มีเลือดก็ปกติอะไรก็ปกติเลยก็ถามว่ามีอะไรภายในใจไหมเขาก็บอกว่าสามีเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขลูกชาย2คนเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเรื่องอะไรต้องเครียดต้องกังวลเลยอากาศก็นอนห้องแอร์ปกติอะไรไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะต้องทำให้ตนเองได้เครียดได้ขนาดนี้แต่มันไม่ใช่ภาวะตึงเครียดแต่มันรู้สึกจิตมันตกลงไปโดยที่หาสาเหตุไม่ได้นะมันรู้สึกอารมณ์เสียตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็รู้สึกใครๆพูดก็ไม่เข้าหูเลยนะคะรู้สึกใจมันเปิดเปิงมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดปกติในร่างกายเขาไม่เคยเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็เลยได้ให้เขาอธิษฐานดื่มน้ำมนต์ไปนะคะดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงน้ำมนต์เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะไม่ว่าแต่ใครจะมีโรคที่รักษาไม่หายนะคะถูกคุณผีคุณคนคุณมนต์คาถาหุ่นและกาภาพยนตร์ต่างๆนะคะน้ำมนต์ที่เราได้อธิษฐานจิตต่อคุณแม่แล้วนะคะ สามารถดื่มและอาบได้เลยนะคะดื่มและอาบในวันรุ่งขึ้นได้เลย และน้ำมนต์นี้นะคะสามารถเอาไปประพรมที่หลับที่นอนหมอนมุ้งนะคะของเราหรือรถบริเวณบ้านเรือนของเราทั้งหมดที่เรารู้สึกว่าอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขหรือที่ทางนะคะอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขเนี่ยสามารถอธิษฐานจิตต่อคุณแม่เนี่ยนะคะประพรมน้ำเนี่ยให้กลายเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายได้นะคะนั่นเองนะลูกหลานเหลนหลนไม่สบายนะคะที่ร้องโดยหาสาเหตุไม่ได้หรือใครเจ็บไข้ได้ป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้นะก็นำไปรักษานะคะเราเองก็ได้บุญด้วยเป็นที่พึ่งแก่หมู่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ด้วยนะคะแต่ถ้าเขาจะตอบแทนบุญคุณก็ให้เขาไปทำบุญตักบาตรตื่นมาตอนเช้าบอกว่าไม่ต้องมาตอบแทนบุญคุณฉันถ้าตื่นมาตอนเช้าก็ให้ไปทำบุญตักบาตรนะ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็สั่งสมบุญบารมีและพยายามสวดคาถานี้ให้ได้ แล้วก็พยายามตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ถ้าเราได้แนะนำเขาไปต่อเนี่ย ก็จะเกิดบุญกุศลกับเรานะคะ ดังนั้นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย ถือว่าเป็นพลังบำบัดจากศรัทธานะคะ จากพวกเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าแต่น้ำพระพุทธมนต์น้ำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีความเชื่อศรัทธา สิ่งเหล่านี้ย่อมกลายเป็นน้ำที่ทรงพลังได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ น้ำมนต์ของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติม เป็นที่รู้จักในฐานะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการปัดเป่าเคราะห์กรรม แล้วก็ขจัดพลังลบ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คุณแม่บุญเรือนนะคะ โตงบุญเติมเนี่ยมักทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วยพลังสมาธิหรือนิโรธสมาบัติ ยามค่ำคืนเนี่ยท่านอาจจะนั่งสมาธิเนี่ยหลายๆชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ท่านอาศัยอยู่แต่ในสมาธิเนี่ยตลอดนะคะ ดังนั้น สัจวาจาของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ และสวดมนต์เพื่อให้เกิดพลังปกป้องและเสริมพลังจิตให้แก่ผู้รับนั่นเอง ประสบการณ์นะคะผู้ที่ได้รับน้ำมนต์หรือได้อธิษฐานจิตทำน้ำมนต์เนี่ยนะคะ แล้วก็ พูดได้เลยว่านะคะมีหลายท่านไม่ว่าแต่นายสมภพเนี่ยนะนายสมภพเนี่ยอายุ 50 ปีนะคะ คนเนี้ยป่วยเป็นโรคเรื้อรังนะคะ หลังจากได้อธิษฐานจิตตั้งน้ำมนต์แล้วนะคะ ของคุณแม่บุญเรือนแล้วก็ประกอบการสวดมนต์ด้วย อาการของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถามว่าเขาบอกว่าประมาณเดือนกว่าตอนนี้หายแล้วนะคะ ที่เป็นโรคเรื้อรังผิวหนังอย่างเงี้ย คุณสุภัตรานะคะประสบอุบัติเหตุรถชนเนี่ย เธอเล่าว่าหลังจากที่ เธอได้ดื่มกินน้ำมนต์แล้ว เธอจะชอบเอาน้ำมนต์เนี่ยมาประพรมนะคะ มาประพรมตัวเองด้วยนะคะ เธอ มีพลังทำให้เธอรู้สึกมีพลังใจมากขึ้นกับสิ่งที่เธอศรัทธา และสามารถฟื้นตัวจากอาการ เจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งแพทย์เองก็รู้สึกว่าเกินคาด รู้สึกว่าใจเธอมีพลังมากนะคะ ทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์พลังศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์เนี่ยนะคะ พลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ เกิดจากศรัทธาและจิตใจของเราที่เต็มไปด้วยพลังนะคะ อันบริสุทธิ์ น้ำมนต์นะคะ มีผลกระทบต่อจิตใจนะคะ ทำให้ผู้รับรู้สึกเข้มแข็งและมีพลังบวก ซึ่งช่วยให้ร่างกายและสามารถฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ พลังจิตวิทยาเนี่ยนะคะ น้ำมนต์อาจมีผลทางจิตวิทยาทำให้ผู้ได้รับเกิดความมั่นใจในตนเองและจิตใจเข้มแข็งมากขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมนะคะ ทางหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย การใช้น้ำมนต์เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังทางบวกและเสริมบารมี ซึ่งตรงกับหลักการทางพุทธศาสนาที่เน้นการทำบุญสวดมนต์และมีจิตใจที่บริสุทธิ์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ น้ำมนต์ของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย หรือเราตั้งจิตอธิษฐานน้ำมนต์เนี่ยของคุณแม่บุญเรือนถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังศรัทธาและความบริสุทธิ์ ไม่เพียงช่วยเสริมพลังใจให้แข็งแกร่ง แต่ยังช่วยให้ผู้คนนั้นใช้สามารถเผชิญกับปัญหาชีวิตได้อย่างมั่นใจ แม้ว่าปาฏิหาริย์อาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ศรัทธาและจิตใจที่เข้มแข็งคือปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สุขภาพและจิตใจที่ดีขึ้นอย่างทันตานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการอธิษฐานจิตในการทำน้ำมนต์นะคะ เราอาจจะตั้งน้ำไว้ที่บ้านนะคะ ไว้ในสถานที่ที่ไม่อยู่ในที่ต่ำเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นน้ำที่สะอาดที่เราสามารถดื่มกินน้ำนั้นได้นะคะ ตลอดอาทิตย์ก็ได้ เราอาจจะตั้งเป็นขวดโหลใหญ่ๆ หรืออาจจะเอาน้ำมาเป็นแพ็คๆเลยนะคะ อาจจะเอามาตั้งไว้ต่อหน้ารูปของคุณแม่นะคะ บุญเรือง โตบุญเติม หรือใครมีพุทโธที่ทำด้วยดินเผาเนี่ยนะคะ เกิดความมั่นใจก็จะเอาพระเนี่ยลงไปแกว่งในน้ำ 3 รอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำที่อธิษฐานจิตนะคะ ทั้งนี้นะคะ จิตของเราจะต้องเกิดความเคารพและศรัทธาและสวดมนต์นะคะ แล้วก็ได้กล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งน้ำต่อหน้ารูปเคารพของคุณแม่หรือต่อหน้านะคะ พระพุทโธน้อย หรือพระผงที่ได้รับมาจากคุณแม่เนี่ย เราก็อธิษฐานจิตได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งในการอธิษฐานจิตด้วยตนเองนะคะ อธิษฐานจิตด้วยตนเองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อย่างไรก็ธรรมะจริงๆเราปฏิบัติได้นะคะ เราสามารถอธิษฐานจิตนะ เราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอผีหมอสางใดๆนะคะ เราสามารถกระทำเองอธิษฐานจิตเอง แล้วก็ประพรมในบ้านเรือนรถเรือของเราที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เราเปิดกิจการร้านค้าต่างๆ เราสามารถประพรมนะคะ ของสินค้าต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริ เกิดความเป็นมงคล ให้ปลอดภัยทั้งสถานที่นะคะ ทั้งอะไรต่างๆได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งในการตั้งน้ำอธิษฐานทำน้ำมนต์ของคุณแม่บุญเรือง โตบุญเติมนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีที่ติดตามจากอาจารย์ ดร.yasothara ศิริภาประภากรค่ะ